สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟน ช่อง นะ ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube แล้วก็ ทางเพจ Facebook เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ด้วยพี่น้องเด้อบรรยากาศตอนเศร้าๆพี่น้อง นะฮะ อ่า คลิปนี้มาแต่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะเนาะเข้าเต็มๆสำหรับ ของไผ่ละแอดมินเจี๊ยบ คลิปนี้ตามแนวทาง ลาวขาดปัดพี่น้อง กลับมาแล้วนะคะ อ่าเพิ่นคิดค้นสูตร แตกจนได้พี่น้องสำหรับเมื่อคืนนี้ อ่า ให้มาสี่คู่สี่หางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของลาวขาดปัดเมื่อคืนนี้พี่น้อง อ่านะ บรรยากาศตอนเช้าๆสวัสดีแฟนเพจด้วยเป็นไงพี่น้องนอนเด็กเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ข่อยไปอ่าว่าสิไปเลาะงานทุ่งพี่น้องเอ้ยรถติดหลาย ข่อยแล้วบ่ได้ให้ไหนย่างอยู่เดี๋ยวสิกลับไปใหม่อยู่พี่น้อง <laughs> นะไป รถติด เลยขอตก อ่าเลยขอตัวผ่านก่อนพี่น้องยังบ่ทันได้ไปฮอดงานอยู่สิปรับไปใหม่อยู่พี่น้อง อ่านะคะ เมื่อคืนนี้พี่น้องเป็นยังไงนี่ นะสำหรับลาวขาดปัด เพิ่นให้มาซ้ำนี่พี่น้อง นะ เพิ่นให้มาซ้ำนี่ รู้สึกว่าจะออกเอ่อ แปดสองบ่พี่น้อง แปดสองสี่หกนะ ออกเอ่อ ออก แปดสองสี่หก แล้วก็ สองตัวแปดสอง เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ออกตัวนี้ ออกตัวนี้ อืม พี่น้องนะ อืมนะออกตัวนี้นะ อยากแพลนกล้องสักครู่เออ ออกอ่านี่ ของของขาดปัดออกตัวนี้พี่น้องตอนเป็นตัวกลับ แล้วเพิ่นเห็นหันไหมาแค่สี่คู่สี่หางสิไปสิกลับพิจารณาเอา นะเข้าตัวนี้พี่น้องเข้าเต็มๆนะสำหรับขาดปัด แตก เลขวิ่งก็เลขวิ่งก็แตกนะ นี่พี่น้องเห็นบ่ เลขวิ่งก็แตก สำหรับคลิปนี้ตามแนวทางลาวขาดปัด เป็นของวันเอ่อ วันพุธเอ้าหมูแรงนี่ตัวนี้พี่น้อง เออต่อเพราะว่าเขาเลื่อนมาเนาะก็มาชนกันอีกพอดีเป็นของหมูแรงนี่ <laughs> เนาะค่ะเนาะอ่าก่อนจะไปเมืองแนวทางเห็นจังพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องทางทางเพจ Facebook อย่าลืมกดถูกใจนะคะกดถูกใจไว้พี่น้องสิได้บ่พลาด คลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่อง นะหาตอดหาฝาก ทางช่อง YouTube ก็อย่าลืม กดติดตามนะกดติดตามกดเทื่อเดียวพี่น้อง นะ กดสองเทื่อกัน หายไปละพี่น้องเดี๋ยวสิว่าเอ้าแอดมินเจี๊ยบหายไปไสเนาะค่ะเนาะสิบ่เห็น อ่าเพิ่นว่าโอ้เพิ่นบ่เห็นขึ้นมาเพราะเพิ่นบ่ได้กดติดตาม ทางช่อง YouTube ก็ได้ อ่าเดี๋ยวตามต่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตามต่อเลยนะคะเพิ่น เพิ่นให้มาแล้ว สี่คู่สี่หางอันตรายนะฮะ หาข้อมูลอยู่พี่น้อง อ่านะคะแนวทาง ลาวขาดปัด แตกต่อว่าพี่น้องนะเพิ่นเคย แม่นยำสุดๆเด้อค่ะสำหรับขาดปัดแต่ว่าอ่าวันอังคารนี่ว่านที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวกลับนะคะสองแปดแปดสองออกแปดสองเด้อพี่น้องเด้อให้พิจารณาเมืองเอาตัววิ่ง อ่าเข้าสองนะคะอันนี้ก็คือ วันที่ วันที่ห้า ห้าผ่านไปแล้วหกวันนี้พี่น้อง หกธันวาหกหกนะคะ อืม ตัววิ่ง วิ่งสี่กับศูนย์พี่น้องวิ่งสี่กับศูนย์นะคะ ตัววิ่งวิ่งสี่กับศูนย์ วิ่งสี่แล้วก็ วิ่งสี่แล้วก็ศูนย์พี่น้อง จับคู่สี่คู่ตัวเด่นคือเก่าแต่ว่าพิเศษนะพิเศษ แนวทางมือแรกนี่เพิ่นปล่อยชุดแนวทางสามตัวมานำพี่น้อง อ่าสิมักบ่สิถึกใจบ่ให้พิจารณาไปนำกันนะสี่คู่สี่หางเจ็ดสี่พี่น้อง เจ็ดสี่นะ เจ็ดศูนย์ อ่า แปดสี่ แปดศูนย์ อ่าแล้วก็มีตัวกันนะชุดกัน หนึ่งแปด กับสี่หก อืมหนึ่งแปดแล้วก็สี่หกนะคะตัวกันตัววิ่งวิ่งสี่กับศูนย์หัวว่านี่แตกสอง ตัวเด่น อันนี้เป็นตัวกันดอกพี่น้อง นะฮะ นี่ ขาดปัด นะคะเนาะ อ่าได้แล้วทางช่องก่อนนะคะ แคปภาพพี่น้องวิ่งสี่กับศูนย์นะคะ อ่า เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์แปดสี่แปดศูนย์ ตัวกันนะคะหนึ่งแปดกับสี่หกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ติดตามแนวทางของขาดปัดอยู่พี่น้องนะ อ่า ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกับ ทีมงานเนาะค่ะเนาะวิ่งสี่นี่พี่น้องแต่ว่าเด่นๆของเพิ่นคือเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เป็น ให้ว่า เป็นตัวเด่น เอานี่เอ็ดมินเจี๊ยบวงก็ได้นี่ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์พี่น้องเป็นตัวเด่น อืม แต่ว่ามีแนวทางชุดสามตัวมาด้วยนะคะชุดสามตัวมาด้วย ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องสิมักน้ำเพิ่นบ่สามตัวของเพิ่นก็คือ แปดเจ็ดศูนย์นะคะ อ่านะ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องคุณรถ อ่า กำลังโฆษณาโคกอยู่คุณ นะคะวิ่งสี่กับศูนย์นะพี่น้องเนอะเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ แปดสี่แปดศูนย์เป็นตัวเด่นนะคะสามตัวนะคะสามตัวเพิ่งปล่อยนะคะแปดเจ็ดศูนย์นะคะ
ทาน
แปดเจ็ดศูนย์พี่น้องอ้าวพี่น้อง
ประหยัด
เสียงโฆษณากับ
เตา
อ่ามาคือกันเนี่ยมื้อเช้าตอนเช้าๆบรรยากาศนะคะ
นะครับบ่ว่าสิเป็น
อ่านะคะเห็นว่าพี่น้องชัดบ่ทางเพจ Facebook เก้าสิบเก้าบ่าวอีสานพาเฮงเอาแคปภาพนะคะ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นได้อพี่น้องเด้อนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อบางที่กะ เดี๋ยวรอเย็นนี้อีกแอดมินเจี๊ยบอาจจะ stream อยู่นะคะอะไรที่ติดตามทางทีมงานมหาเฮงอยู่สำหรับชุดสรุปแนวทางเรา เย็นนี้นะคะกะกดติดตามไว้ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่องสำหรับผู้ใดที่ติดตามอาคอยมั่นใจแนวทางของขาดปัดพี่น้องกะเอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเด่นของเพิ่น ย้ำกับแอดมินเจี๊ยบก่อนจะว่างสายก็คือเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ อ่าก็อยากให้โชคให้หมานพี่น้องเพิ่นก็คัดสุดๆให้ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนทางยางใหม่ ว่าสันเถาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นคัดมาหลายมือแล้วแล้วก็แตก จนได้ถ้าได้แตกแล้วจะแตกต่อไหมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้วันอังคารที่ผ่านมา แตกไปแล้ว อ่าสำหรับวันพุธ ที่หกนี่ อ่า เอฟ ซี เฮาก็รอติดตามไปนำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของขาดปัด สามตัวผู้ใดว่าโอ้ข่อยมักนำเพิ่นน่ะแอดมินเจี๊ยบก็คือแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์นะคะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาสามตัวของขาดปัด ผู้ใดมาข่อยตามตัวเดียวแอดมินเจี๊ยบก็คือแปดเจ็ดศูนย์ แต่ว่าที่เพิ่นเน้นสุดๆจับคู่ที่มันเคยแตกนี่พี่น้องคือเจ็ดสี่กับเจ็ดศูนย์นะคะเด้อนะฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮาตอนเช้าๆนะ อ่าเช้าวันที่ หกนะคะเช้าวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้ใดที่ติดตามแนวทางของทีมงานมหาเฮงอยู่กะ ให้เฮงปังๆเด้อค่ะเด้อให้เฮงๆรวยๆ ให้มันหมานสุผู้สุคนนะคะ อ่าให้ได้เอาบุญใหญ่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี เฮาเฮงปังรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ กระดาษตกโปกพี่น้องเฮงปังรวยค่ะ